หลังจากที่โค้งนะครับผมพาไปดูรถยนต์ใหม่ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 40 ไปแล้ว คราวนี้ครับเคนจะพามาดูบูธแล้วก็ไฮไลท์ของรถจักรยานยนต์ใหม่ในงาน Motor Show 2019 กัน โลโก้ OutRun ขึ้นมา ครับเราอยู่ที่บูธของ BMW Motorrad ครับผม ด้านหลังของผมคือไฮไลท์ของ BMW Motorrad BMW F850 GS Adventure ครับ อัปเกรดทุกอย่างใหม่หมดจากตัว F850 GS ครับ ในส่วนของ fairing ถังน้ำมัน แล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆ ที่มีมากกว่าครับ นอกจากนี้ BM ครับผมยังมีการเปิดตัวรถอีกหลายรุ่นเลย อย่างเช่น C400X ครับสกูตเตอร์ Urban เอามาขายใหม่เพิ่มจำนวนครับ มี R9T ครับผม Project 719 ครับ R9T Scrambler นะครับผมมี K1600 ครับ Grand America ที่เป็นแบบ touring ก่อนหน้านี้เขาเอาตัว bagger เข้ามาขายใช่ไหมครับ และนี่ครับผมคือไฮไลท์สำคัญที่บูธ BMW Motorrad ครับ และที่บูธ Cub House ครับ งานนี้มี custom สวยๆ 2 คันมาโชว์ครับ คือ 425 ครับ Copper Copper สี rose gold สวยๆ เลยถูกใจกันแน่นอน Monkey Pastel Milky Mint ครับ 2 คันนี้ไม่ได้แต่งโชว์อย่างเดียวแต่ขายด้วยราคาไม่เบาเลย และที่ด้านหลังนะครับ ยังมี 425 แล้วก็ Monkey นะครับ ที่แต่งด้วยชุดแต่งพิเศษนะครับผมของทาง Cub House ที่เตรียมมาไว้นะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบ Inspiration ให้ทุกคนเนี่ยไปแต่งกันต่อนะครับ ตามคอนเซปต์ของ Cub House ที่บอกว่า Start by us finish by you ครับ เริ่มที่เราจบที่คุณแบบของคุณจะเป็นแบบไหน มาดูกันได้ที่ Cub House ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Ducati นะครับ ซึ่งบูธ Ducati จะมีไฮไลท์รถใหม่เปิดตัวอยู่ถึง 3 รุ่นครับ รุ่นแรกคือ Ducati Diavel 1260 นะครับผม ซึ่งเป็น cruiser รุ่นใหม่นะครับผมขยายปริมาณกระบอกสูบเพิ่มขึ้นมาครับ อีกรุ่นหนึ่งครับ Ducati Multistrada 950S ครับ ตัวนี้จะใส่ฟังก์ชันใหม่เพิ่มเข้าไปอย่างตัว Ducati Skyhook Evo นะครับผมที่เป็น Suspension หรือระบบการสะเทือนไฟฟ้านั่นเองครับ และด้านหลังตรงนี้ครับผมปีกคาร์บอนนี้ครับ winglet คาร์บอนนี้มาใน Ducati Panigale V4R ครับ และนี่ครับผมคือ Race Machine ครับผมที่คุณเป็นเจ้าของได้ในราคา 2,990,000 บาทครับ ตัวแข่งเดียวกับที่บ a ลติสตาใช้หวดคว้าแชมป์ World Superbike 2 สนามแรกรวดมาเลย ที่บูธ GPX Racing นะครับมีไฮไลท์อยู่ที่ 3 รุ่น 3 รถจักรยานยนต์ด้วยกันครับ นั่นก็คือคันนี้ด้านหลังของเรา GPX 150 GR ครับตัวนี้เป็น Limited Edition ครับ ชุดสีดำแดงที่เป็นสีเอกลักษณ์ของแบรนด์ GPX Racing นะครับยืนใกล้ๆแล้วแหมรู้สึกเป็นน้องทอยนะครับผม ไม่ใช่เดอะทอยก็พาลอยได้นะตรงนี้ ด้านหลังนู้นครับผมคือ GPX Legend 150S ครับตัวนี้เฉดสีใหม่ 3 เฉดสีครับผมก็มาเปิดตัวครั้งแรกเช่นกันและด้านซ้ายมือผมนี่ครับ ต้นแบบแห่งอนาคตของ GPX Racing ครับ FTR 400 ครับผมตัวนี้เครื่องยนต์ 400 cc อย่างที่เห็นครับ เสื้อลมนะและ part ต่างๆเนี่ยยังเป็นรถ prototype อยู่แต่น่าจะเดากันได้ว่าหลังจากที่เขามี Mass 300 ใช่ไหมต่อไปเราอาจจะได้เห็นเครื่อง 400 cc จาก GPX Racing ก็ได้ครับ ตรงนี้ครับผมเราอยู่ที่บูธ Harley Davidson นะครับผมซึ่งไฮไลท์ของเขาอยู่ที่ 2 คันนี้ครับ Fat Boy คันนี้คือรถของน้าแอดคาราบาวที่แต่งไปกว่า 300,000 บาท สวยๆเลยคันนี้นะครับผมไม่เหมือนใครแต่ว่ามีสเปคให้ลอกว่าจะลอกน้าแอดยังไงให้สวยแบบนี้นะครับผมในราคาเฉพาะชุดแต่งนะ 300,000 บาท และด้านหลังครับผมคือ The Prince ครับรถแข่งของ Harley Davidson of Bangkok ครับผมที่ไปได้แชมป์การแข่งขัน custom เนี่ยที่อิตาลีมาด้วยในปีนี้ ไปดูกันครับว่า Harley Davidson มีไฮไลท์อะไรในบูธอีกบ้างครับ
และนี่คือศักราชใหม่นะครับในความเป็นสปอร์ตกับ AB Honda ในงานที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ นั่นคือบางกอก International Motor Show 2019 นะครั้งนี้คือครั้งที่ 40 นะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ประชาสัมพันธ์ให้ผลิตภัณฑ์ Honda เราเนี่ยเป็นที่ไว้วางใจนะครับทำให้ Honda เราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันถึง 30 ปี
ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธ Honda ภายใต้คอนเซ็ปต์ Wing of Race นะครับ วันนี้นำทีมโดยนะครับรถ Honda RC 213V ของ Marc Marquez ซึ่งได้แชมป์ MotoGP ปี 2018 ฤดูกาลล่าสุด คันนี้เราถ่ายทอด DNA เข้าสู่รถจักรยานยนต์ Honda ของเรา ภายใต้บูธเราเราแบ่งเป็นทั้งหมด 3 โซนหลักๆ ตามเสียงเรียกร้องของชาวไทยเป็น New Honda CBR 250 RR นะครับ สไตล์ Racing Replica
ในปีนี้ครับ
แล้วตรงนี้คือ Wing of Race ครับ นี่พื้นที่ของสปอร์ตพันแข่งครับ จาก RC 213V สู่ CBR 2 รุ่นใหม่นะครับ ผมอย่าง CBR 150R และ CBR 250 RR สองคันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับผม สปอร์ตพันแข่งครับ Beating the Master Honda CBR 250 RR ตัวนี้จะเป็นสเปคที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยราคาอยู่ที่ 249,000 บาท ซื้อในงานจองในงานมีโปรโมชั่นครับ แถมพรบแถมประกันชั้นหนึ่ง หรือเลือกรับดอกครับ 0.99% ต่อปีนะครับ โดยคันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคัน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมมันแพงนะ ตั้งเกือบ 2.5 แสนบาท ตัวรถครับ เป็น Race Replica รถสเปคแข่งนะครับผมที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากตัว RC 213V ลงมา ไม่ว่าจะในส่วนของเครื่องยนต์พละกำลังนะครับ เป็นรถ 250 cc ที่มีรอบสูงเนี่ยสูงจัดนะครับ ทะลุ 12,000 รอบต่อนาทีเลย แล้วก็ที่สำคัญครับ ตัวนี้สปอร์ตแท้ หลายคนคงรู้แล้วว่ามันขี่ได้แบบ 190 เลยนะฮะ สุดที่สุดแล้วของ Class Entry Level ครับ ด้านหลังครับผมคือ Honda CBR 150R ครับ All New จาก AP Honda คือใหม่หมดเลย เฟรม เครื่องยนต์ตัวถัง ดีไซน์ที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นเหมือนแบบหลังตรงหน่อยนะครับ อันนี้ปรับมาให้เป็นลุคซูเปอร์สปอร์ตเลย แล้วก็มี 2 รุ่นครับ คือ Standard แล้วก็ ABS สีด้านหลังเป็นสีพิเศษครับ เป็นสี AP Honda Racing Thailand ซึ่งจะเป็นรุ่น ABS เท่านั้นครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 92,000 บาท แล้วก็ 99,000 บาทในรุ่น ABS ครับ ตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่บูธแบรนด์รถจักรยานยนต์ญี่ปุ่นอีกหนึ่งรุ่นครับผมเขียวขนาดนี้ไม่ต้องบอกนะครับผมโครงการลดโลกร้อนแน่นอนบ้าไม่ใช่ครับผมเราอยู่ที่บูธคาวาซากิครับตรงนี้มาตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่และด้านหลังผมครับฝาแดง Racing นะครับผมตัวนี้ใช้แข่งนะครับผมเป็นรถที่ทางคาวาซากิ Racing Team ของไทยแลนด์นะครับผมใช้ครับผมให้ติงโนตแล้วก็ CK เนี่ยในการแข่งขันครับและล่าสุดที่ติงโนตเป็นตัวแทนประเทศไทยไปหวดมาครับผมกับ World Superbike ที่บุรีรัมย์เนี่ยแหละครับผมคือ ZX 10 RR ครับ แต่ปีนี้มาแปลกครับผมนอกจากมี Sport Bike มี Adventure Bike ไซส์ใหญ่อย่าง Kawasaki Versys พันแล้วครับ เราขอแนะนำครับผม e-Mountain Bike ครับ หรือ eMTB ตัวนี้เป็น Electronic Pedal นะครับผมคือรถจักรยานกึ่งไฟฟ้าที่ช่วยเสริมแรง เวลานึกออกไหมขี่ Mountain Bike บางทีมันใช้แรงเยอะ ตัวนี้ครับผมจะช่วยให้คุณไปได้เร็วขึ้น ไปได้สนุกขึ้นไปได้ไกลขึ้นรายละเอียดเป็นยังไงครับผมก็เดี๋ยวเราจะลงไว้ใน www.autostation.com หรือมาดูที่งานมอเตอร์โชว์กันได้ครับ ในงาน Motor Show 2019 นะครับ ยังมีสกูตเตอร์พรีเมียมแบรนด์ใหม่ครับผมมาเปิดตัวในเมืองไทยครับ นั่นคือเปอร์โยครับตรงนี้เขาจะทำตลาดที่ไทย เวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซีย 3 ประเทศนะครับ โดยประเทศไทยมีรถที่นำเข้ามาคือตรงนี้ครับ Django 150 ครับ มี combine brake มีไฟนี่ครับเหมือน daylight นะ มีไฟเป็นหลอดฮาโลเจน แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะแปลกตาไปจากสกูตเตอร์หลาย ๆ รุ่นในบ้านเรานะครับ ก็ลองมาดูdetail ของรถกัน ตัวรถจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบสีนะครับ คือตัวที่เหมือนสี monochrome นะครับ อันนึงเป็นสี two-tone อันนึง แล้วก็ด้านหลังอันนี้ครับ คือสีแบบสปอร์ตคาดลายเหมือน racing นั่นเองฮะ Royal Alloy ครับ อีกหนึ่งแบรนด์พรีเมียมสกูตเตอร์นะครับ นอกเหนือไปจากเวสป้าแล้วก็เปอร์โยนะครับ ที่เพิ่งมาเปิดตัวใหม่ในบ้านเรา นี่ครับ ถึงจะไม่มีรุ่นอะไรใหม่นะครับ แต่ก็มีไฮไลท์อย่างตัวนี้ครับ ที่เป็นสีสันพิเศษนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับในงานยังมีโปรโมชั่นด้วยนะฮะใครที่กำลังสนใจก็แนะนำครับผมมาเดินมาดูกันก่อนนะผมมีสีสันใหม่ๆแปลกๆเยอะเลย ด้านหลังของเคนครับ Royal Enfield KX ครับ รถต้นแบบเป็นครั้งแรกของ Royal Enfield ที่ทำรถแบบ 2 สูบ V ครับ ตัวนี้ 850 cc แต่ยังคงเป็นรถต้นแบบอยู่ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะมีโอกาสเป็นรถ production ไหมนะครับ แต่ไฮไลท์ที่เขาขายอยู่ก็จะมีทั้งรุ่นสูบเดี่ยว 535 cc และ 2 รุ่นใหม่ครับ Continental GT แล้วก็ Interceptor INT 650 ที่บอกเลยว่าขี่ดีมากๆครับ มีรีวิวใน Auto Station ด้วย ที่บูธ Stallion ครับผมมีการเปิดตัว Makina 250 SP ครับ มาในสไตล์แบบว่านี่เลย Cafe Racer 250 cc ตัวนี้สูบเดี่ยวนะครับ โช้คหน้าหัวกลับ ปั๊มนี่ดูเป็นแบบ Radial Mount จานเบรกคู่ด้วยที่ด้านหน้านะครับ ถือว่าทำออกมาตีตลาดด้วยสไตล์ใหม่ที่ทาง Stallion ไม่เคยทำมาก่อน ด้านหลังของเราครับคือ Suzuki Katana ตัวใหม่ 2019 ครับผมและยังมีไฮไลท์รถจักรยานยนต์อื่นๆ อีกเพียบเลยแต่จะมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปฟังจากผู้บริหารทางไทยซูซูกิเลยดีกว่า
สำหรับบูธซูซูกิในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ของซูซูกินะครับเราได้นำเอารถที่เป็นรถในตำนานของซูซูกิมาแนะนำด้วยครับนะครับรถรุ่นแรกที่เราจะแนะนำก็คือซูซูกิคาทาน่า 1000 cc ที่อยู่ทางด้านหลังของผมนะครับนอกเหนือจากนั้นเรายังมีรถที่เป็น ระดับตำนานของซูซูกิอีกหลาย ๆ รุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ Burgman 400 จริง ๆ แล้วคนไทยอาจจะคุ้นเคยกับ Burgman 200 และ Burgman 650 มาแล้ว แต่ว่าวันนี้เรามาเติมเต็มสายการผลิตนี้นะครับด้วยการนำเอา Burgman 400 เข้ามาเติมเต็ม และเพื่อเอาใจแฟน ๆ รถสปอร์ตขนาดเล็กนะครับ เรายังได้นำเอารถ Bandit 150 ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์สปอร์ตขนาดเล็กนะครับมาเพื่อเอาใจแฟน ๆ ด้วยครับสำหรับโปรโมชั่นในงานนะครับ ครั้งนี้ซูซูกิของเราเนี่ยจัดเต็มนะครับ นอกเหนือจากทุกท่านที่เข้ามาชมงาน เรายังได้มีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ของเราโปรโมชั่นดีๆ ไว้รอทุกท่านอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็น touring นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นรถแบบสปอร์ต รถสกูตเตอร์ สามารถที่มาสอบถาม แล้วก็ดูรายละเอียดของซูซูกิได้อย่างเต็มที่ครับ แต่โปรโมชั่นนะครับมีหลากหลาย แล้วแต่ว่าจะเหมาะกับตัวผู้ชมท่านใดนะครับ ก็ขอให้มาเลือกมาชมมาดูนะครับ แล้วก็เลือกซื้อกับบูธซูซูกิของเราครับ
และตอนนี้ครับอยู่ที่บูธรถจักรยานยนต์ Triumph ครับผมมีรถ 2 รุ่นพิเศษครับมาเปิดตัวแล้วก็จำหน่ายในงานซึ่งเป็นแบบ Limited Edition ด้วยครับ รุ่นแรก Triumph T120S ครับผมมาในชุดสีดำนะครับ สวยเลยแล้วก็มี part พิเศษที่มีเฉพาะในรุ่น S เท่านั้นครับ เป็นการ collab ร่วมกันระหว่าง Triumph Motorcycle แล้วก็ทาง S Cafe London ครับ อีกหนึ่งรุ่นครับ Triumph T120 Diamond Edition คันนี้ก็เป็น Limited แล้วก็มี part ที่เป็นชิ้นส่วนเฉพาะของ Triumph Diamond Edition เช่นกัน ส่วนคันนี้คือ Triumph Scrambler 1,200 ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ คันนี้ยังไม่ได้เอามารีวิวกันแต่เร็วๆนี้ดูได้ที่ทาง Auto Station แน่นอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีทำไมนะตอนนี้เคนอยู่ที่บูธ Motoplex นะครับ ก็จะมี Vespa Aprilia Picacio ครับ แล้วก็ Moto Guzzi ครับผม ซึ่ง Vespa มีมาเปิดตัวด้วยกัน 4 รุ่นนะครับ Moto Guzzi มี Adventure ตัวใหม่ครับ V85 TT และอีกหนึ่งรุ่นจาก Aprilia ครับผม RSV4 Factory ติดปีก Aerodynamic มาให้จากโรงงานครับ สเปคเดียวกับตัวแข่ง World Superbike เลยไปดูกัน และตอนนี้ครับเคนอยู่ที่บูธของ Yamaha ครับผมซึ่งมีทั้ง Yamaha ในส่วนของรถจักรยานยนต์ขนาดเล็ก แล้วก็ Yamaha Rider Club นะครับผมที่ดูแลในส่วนของ Yamaha Big Bike ด้วยนะครับ ที่ดูอยู่ตรงนี้คือ Yamaha Cubic สีสันใหม่เฟี้ยวฟ้าวนีออนขนาดนี้นะครับพรีเซนเตอร์หล่อมากด้วยนะฮะนั่งแล้วรู้สึกหล่อเพิ่มขึ้นอีก 20%นะฮะตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของรถจักรยานยนต์ของ Rider Club นะครับก็จะมีสีสันใหม่ของ MT Series ครับอย่าง MT10 MT09 นะครับแล้วก็มีสีใหม่ของ R1 แล้วก็ R6 ด้วยที่เป็นสีที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ full line up ของสีสันตั้งแต่ตัว R15 หรือ MT15 เนี่ยจนถึงตัวพันนะครับระดับ R1 แล้วก็ MT10 เลย แล้วนอกจากนะครับตัว Cubic สีใหม่แล้วกับตัว Big Bike สีใหม่ครับนี่ Type E ครับ รถ Trial ไฟฟ้าของ Yamaha ที่นำมาโชว์ครับ เป็น prototype ต้นแบบเพียงหนึ่งเดียวด้วยที่มาสร้างสีสันในงานบางกอก International Motor Show ในครั้งนี้ครับ เดี๋ยวพริตตี้ออกแล้วไปดูพริตตี้กันดีกว่า ด้านหลังเรานี้คืออิเดมิสึนะครับ หลายคนคงจะคุ้นกันนะครับ เจ้านี้เขาอยู่ในสังเวียนแข่ง MotoGP ด้วยนะ คนที่ขี่ให้อิเดมิสึน่ะคือนักแข่งชาวญี่ปุ่นอย่างนากากามินะครับ และนี่ครับเรามีรถที่คล้ายนะครับผมลายกราฟิกคล้ายกับตัวแข่ง MotoGP มาจอดตรงนี้ด้วยนะครับ ที่บูธอิเดมิสึใครอยากจะมาถ่ายรูปนะครับ หรือสอบถามโปรโมชั่นน้ำมันเครื่องของอิเดมิสึเนี่ยเชิญได้เลยน้องพิตตี้พร้อมให้บริการบอกเลยว่าสุดๆ เขาอยากขายกันสุดๆครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปพาทัวร์รถยนต์นะครับแอดโคกพาไปดูนะครับผมในคลิปที่ลงไปก่อนหน้าเราแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามดูกันด้วยครับ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็ติดตาม Auto Station ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยวันนี้เคนเองลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ